ข สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง หน้าตาดี มีแนวเฮ็ด เฮ็ดกินแซ่บ มื้อจอนนี่ก็พาพี่น้องมาปั่นข้าวซอยอาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ข้าวงามแฮงงามว่ามันข้าวเพิ่นนะ งามโพดงามโพเนาะ นี่ก็มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวว่าซั่น ขอโทษขออภัยพี่น้อง ว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย มาปั่นข้าว รถก็เป็นรถอาวน้องอีพ่อเนาะ แต่ว่าก็มาปั่นข้าวอีกคนกับน้องอีพ่อทั้งสองคน แล้วก็อาวเขย มื้อนี้ก็มากับหลาน พุ้นหลานก็ร้องเพลงอยู่รถพุ้น อีหยังกับกูนี่ว่าซั่น เลี้ยงงัวกับกูนี่ <laughs> ปั่นข้าวกับกูนี่ <laughs> กำลังมาปั่นข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มาปั่นซอยแน่พี่น้อง อยู่เถียงไฮ่เถียงนาอีกแล้ว มันหยังก็กล้าร้องเมื่อกี้ว่าจังใดก็ มันหยังก็ร้องเมื่อกี้นี้
อีหยังกะกูนี่ เลี้ยงงัวกะกูนี่ กูสิตายแล้วเด้ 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 กูสิตายแล้วเด้
ฟ้าวตายได้ บอกไปเลี้ยงงัวบ่ไป มันว่าเพิ่น บอกไปเลี้ยงงัวให้แม่เกี่ยวข้าวก็บ่ไป เลี้ยงงัวกับกูนี่ ปั่นข้าวกับกูนี่บ่กะ
แล้วบอกเขาไปเลี้ยงงัวบ่ไป เขาบอกไปเลี้ยงงัว
ใครลองมาเบิ่งกำลัง อันนี้พี่น้องกำลังจัดเกียม ปูแยงเข้าเฮาจังบ่เหี่ย
เจ้าเสือคนเดียวเจ้าหลายเจ้าก็ร้องเพลงเสมียเจ้าหรือว่าอีหยังกับกูนี่
บอกพ่อเพิ่นร้องเพลงใส่แม่เพิ่นละบัดนี้
ใส่หนึ่งเขากับกูนี่
เอาแยงปูพี่น้องเข้าจังบ่เหี่ย เอาแยงปู ฮุบขึ้นเลย แล้วก็เอาเป่ามาห้อยๆๆใส่เนาะ
ไม่เดียวนี่นะ ทุกมาสู้ให้ก็ได้เลยนะ ถามพวกขี่รถจักรไกลเลย เว้ย โอ้โห ปั้นให้คุณหนีมา ผมสนใจ มาฮอดท่านแล้วก็
เอา ขนข้าวขึ้นพี่น้อง เสียบเป่า สองแม่ลูกนี่กำลังเสียบเป่าอยู่
หัวเก่าไปเอางานนะ หัวเก่า
เสียบเป่า ถอดออกมา ถอดออกมาพี่น้อง เวลาปั่นข้าวมันสิง่าย
ไปหมอ ไปนำลาวเฮา
คือว่าฝ่านี่นะ โยสองคนชุดเนาะ อันนี้สร้าง
สองคนมันก็สร้างนั่นแหละ สบายแล้วหัวหน้า ลูกน้องจัดการเอง
เสียบ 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 มื้อนี้คนงานเฮาก็หลายอยู่ ใส่กันคนละไม้คนละมือ คือบ่เข้าเนยไว้สับเป่าฮะ ออกไปเพิ่นเลย
เฮ็ดอีหยังกับกูนี่ เลี้ยงงัวกับกูนี่ ใส่ไปซื้อน้ำมันกับกูนี่ อันนี้วะ ว่าไปเลย
มันยังว่าบอกพ่อมันว่าเวลาแม่มันใส่หลายมันก็บอกว่าฮ้องเพลงนี้เสื้อว่าซั่น
นี่
กูสิตายแล้วเด้ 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 กูสิตายแล้วเด้
บ่ตายดอกก้าเอ้ย
เลยมาร้องเพลงไส้เลย
ว่ามาเลี้ยงมันบ่เลี้ยงงัวแล้วงัวลวดอ้อมแล้วก็เลี้ยงเลยนะ
ยังกับกูนี่ กับสุกสลิปกับกูนี่บ่แม่นบ่ได้ใส่ติ
ใจก็
อ้อมค่าต้นยางไว้ฮะ
เฮ้ย
บ่นาก็เอ็ดอันประตูกรเส้นนะบ่นาฮะ
จะได้หัวสิเข้าเงินเลย
กูไปอยู่ผู้ได้รับเสียรับต้นเดียวกูไปอยู่
พี่น้องเอ้ยกำลังสิเริ่มปั้นข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มสิได้ขายอีกแล้ว แต่ว่าปั้นข้าวคันมีกองเฟืองก็จะมีเห็ดฟางกินแล้วบัดนี้ เห็ดบ้านตอนนี้เอิ้นเห็ดเฟืองพวกเพิ่นเอิ้นเห็ดฟางแล้วพี่น้องเนาะ ปั้นมาฝนตกลงมาใส่ก็สิมีแล้วบัดนี้ ก็ได้กินเห็ด
จับไป
เฮาว่าซาน เฮาแล้วบ่เฮาลักเอาเกี่ยวน่ะเกาะเกาะเกาะโอ้เกี่ยวเข้าอะ
เข้าหันพอดีบ่ได้เมียนำเขาครับ
โอ้ได้อยู่อะไรเนาะ
เอาเลยบ่เลี้ยงแล้วบ่
จัดการเลย
เบาให้มันแล้วบ่
ยัง
ยัง
ใจเย็นๆ
กะไอ้จักเป่านี่หาเอา เปิ้นมาได้40เป่าเมื่อวานนี้ฮะ
เพิ่นว่าวันได้40เป่า
ถามอันนั้นแล้วบ่
ยังพอได้แล้ว แล้วเมื่อประมาณอัน60 7 60 6 70นี่แหละ
เบียร์กันเพื่อขึ้นเพื่อลงเอา
เริ่มมาเด้อพี่น้องเด้อกำลังเริ่มปั้นแล้วนี่นะ ทางการโยกป้อนเข้าบางคนนั่นก็เป็นคนคนเข้าขึ้นคนนั่นก็เป็นคนป้อนลง คนบังคับมาคนอีกอย่างอยู่เฮิงคนอีก เข้ากันไหลสุดๆเลยพี่น้อง คักขนาดพี่น้อง ใช่ โอ้ยคือทอดสมัยเด็กน้อยไปแล้วเนาะเล่นเครื่องกองเฟือง งามงาม ข้าวเม็ดเยอะบ่เนี่ยฮะข้าวผม
ต้องกัน
ข้าวกำคน เห็นแบบนี้เลยกินฮอดตอนสมัยยังน้อยเลยพี่น้อง เวลาจนนี่อัน เพิ่นปั้นเข้าเนี่ยก็ขึ้นลิ้นกองเฟืองเนาะฮอตหูอยู่คือหนูนี่ อ้าวว่าชอบ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้ากันจัก ปนให้ปนว่าฮะ มาสิเองเขาดิ คักขนาดเลยพี่น้อง บรรยากาศกับ ตอนสวยฮ้อนจักหน่อยพี่น้องฮ้อนฮ้อน ฮ้อนจนจะเป็นวิน เอาเต็มแล้วเข้าหัน เอามาเอามาโอ้ <laughs> เออ อยู่อะไรแบบนี้ฮะ ฮ้อนฮ้อนกับพี่น้องฮ้อนฮ้อนว่า บรรยากาศท้องไร่ท้องนา บรรยากาศดี ซอยกันคนละไม้คนละมือเนาะพี่น้องเนาะหลายคน โอ้เลยไปห้องนากระเขียวอุ้ยปจีอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าภูเป็นคันนาเก่าว่าซ่านพบมีหลายตำนานพี่น้องนะพาพี่น้องเป็นการเบิ่งภู บางตำนานก็ว่า เป็นงูยักษ์พี่น้องเนาะเท้าสองสีไซตัดหัวงูคาดเอาเป็นก้อนหินเป็นภูเป็นผาบางคนก็ว่าเป็นเฮือนาเก่าแต่ก่อน ท้องฟ้าก็ต่ำๆหนึ่งสั้นๆเพิ่นว่านะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากันเม็ดซ้ำมะพร้าวว่าซั่น คักขนาดเลยพี่น้องปั้นเข้า ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้อง กองเฟืองเขาก็เริ่มลายเลย แสงสีบ่ชัดจักหน่อยพี่น้องเด้อถ่ายย้อนแสงบ่จักเพราะว่าเพิ่นปิ้นรถมาทางนี้เนาะ กองฟางปกหัวแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย ลมพัดมาทางนี้ บางครั้งก็เป็นภูเป็นผาพี่น้องเอ้ยทางพุ่นก็ได้ ภูก็งามงามพวกนาเขียวกระจีพี่น้อง งามโพดงามโพ ทุ่งนางามๆเขียวๆกับมีภูผาป่าดงธรรมชาติบ้านนาพี่น้อง สวรรค์บ้านนา ปลาล่องบ่จักยามแลงกับพี่น้องตัวนี้ก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งซ้ำดีนะเมื่อเช้าอีพ่อไปก็ได้หลายหลายพี่น้องปลาคอน้อยหั้นนะ เอาไปใส่เป็ดปลาเคิงใหญ่มากินเด้เนาะพี่น้องเนาะทางบ้านเจพาร่าเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเกี่ยวใส่บาวจอนนี่เอ้ยมาเกี่ยวว่าซั่นมาปั้นใส่บ่าวจอนนี่เอาไว้พี่น้อง เสียงก็อาจจะเบาจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าดังรถปั่นแฮง วันนี้เป็นข้าวกำพี่น้องเอ้ยข้าวกำข้าวกำกับข้าวป่นเนาะป่นข้าวอันแค่ข้าวอีหยังป่นป่นป่นให้ป่นว่าข้าวกำนะ เพื่อนก็เลือกเอาไว้แต่พอแต่เฮ็ดแนวทอดเอาทอดเอาแต่พอดำๆเนาะ ส่วนนี้ก็สีเลยพี่น้อง ได้ข้าวกำแล้วได้ข้าวอันเฮ็ดอันข้าวหลามแล้วพี่น้องเลยนะ ข้าวนี่เขาก็สิข้าวใหม่ๆเฮ็ดบังข้าวหลามแซ่บพี่น้องเนาะ หาตัดเอาไม้อันไทยบ้านเฮ็ดบังข้าวหลามข้าวกำแห้งคักแห้งเลือดแห้งพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเอาข้าวกำนี่แหละไปเฮ็ดเนาะ ข้าวกำให้ข้าวหลามคือแซ่บคือนัวคืออันหยังแห้งพี่น้องเนาะ อ้าวคนเข้าไปคนเข้าไป คนเข้าไปคนเข้าไปให้พี่น้องเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อปั้นข้าวตัวน้อยมันท่าขับรถไถเลยพี่น้อง ท่าขับรถไถว่าซั่น รถไถเอาก็มา2 คันพี่น้องก็จะได้ขนเมือเนาะ ได้ประมาณ20-30 เป่าเลยพี่น้องประมาณ30 เป่าแล้วเข้า รวมทั้งเบิดอันนี้ก็จะอันนี้อยู่20 เป่าเลยนะปั้นอีกประมาณ10 เป่า อันนี้มัน10 20 ปลายเป่าเป็น22 เป่าเลยแหละ22 23รวมเส้นนี้ก็ประมาณ30นะพี่น้องเนาะ คักเลยคักว่าเข้าเพิ่นนะ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องประมาณจักเป่าเนาะ นับเพิ่งดู 30 เป่าพอดีเนาะ คำว่าน่าประมาณ 30 เป่าเป๊ะเลยพี่น้อง
31 เป้า
ซื้อเลขคือบันทึกแบบนี้เด่นดอ ซื้อเลขคือบันทึกไปคืออันคำนวณนี่นะเนาะพี่น้องเนาะ เป๊ะเป๊ะว่า บรรยากาศแสนสวยแสนงามทงไฮ่ทงนาจะพี่น้องเป่าข้าวแล้วก็สิคนขึ้นรถไถได้เมื่อบัดนี้พี่น้องนี่ รถตอกๆให้เวลาคนขึ้นรถเด้บัดนี้ คนขึ้นรถเมื่อ ขนใส่รถอีเมื่อ รถสองคันคนคันนั้นอีกคันนึงอีกอยู่พุ่น เฮ้ยสมฮอนแต่ฮอนว่าฮอนโพดฮอนโพนะพี่น้องเนาะ มาโซนเฮานี่แหละ <laughs> จะได้ใครได้เฮ็ดเฟืองกินแล้วบัดนี้เนาะฝนตกลงมาก็มีเฮ็ดแล้วบัดนี้
เออ เฮ็ดดอกใหญ่ก็ฮะ เฮ็ดเข้าอันให้
อืม
ดอกใหญ่กันเข้านา
เออดอกง่ายก็ให้เขาให้หลายพร้อมหลายก็เข้านาพร้อมเขาให้นะ โพดโพฮอนโพดฮอนโพนะพี่น้องนะเออเข้าพี่น้องก็จะ30เป่าตามว่า ก็ให้แบบว่าบ่แม่นให้ยันแม่ให้เป็นแบบ ให้แปลงล้วนกุนอยู่กับบ่งามใครเป็นให้มีป้ามีดงแล้วเข้ามาทางอ่ะนะสิงามเนาะ คุณเข้านาทางพุ่นก็สิเป็นเกี้ยวแล้วอันนั้นเป็นนาเพื่อนแต่นาอาวเขียวๆอยู่นี่เนาะ พี่น้องก็เดี๋ยวนี้ก็ขอขอบใจ FC ทุกคนทุกคนเดี๋ยวให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่นะพี่น้องเนาะถ้าตอนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่เฮ็ดเก็บต่อไปเนี่ยเด้อสุดท้ายนี้กลับคำว่า สบายดี สวัสดีครับ